ท่านนายกรัฐมนตรีท่านปฏิบัติภารกิจอยู่ที่อิตาลีนะคะ ไม่ใช่แค่จะไปพูดคุยกับผู้บริหารของฟอร์มูล่าวันเท่านั้นนะคะ ท่านก็ยังไปพูดคุยกับบรรดานักธุรกิจ และก็ผู้นำในด้านต่างๆ อย่างเรื่องของทางด้านเทคโนโลยีอวกาศ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้หารือกับทางบริษัทเทคโนโลยีอวกาศชั้นนำของอิตาลีนะคะ แสวงหาโอกาสความร่วมมือทางธุรกิจร่วมกัน มีการเชิญชวนกันตั้งสำนักงานและฝึกอบรมนักบินในไทย โดยบริษัทลีโอนาร์โดเป็นบริษัทเทคโนโลยีอวกาศที่ใหญ่ที่สุดในอิตาลี และก็เป็นบริษัทชั้นนำระดับโลก เขาผลิตเฮลิคอปเตอร์ ส่วนประกอบของเครื่องบิน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับเครื่องบิน และยังมีผลิตภัณฑ์ด้านการจัดการความปลอดภัยทางไซเบอร์ด้วยนะคะ
มีข่าวดีเล็กๆนะฮะ เพราะว่านายกยินดีนะครับ
ค่ะ
ที่บริษัทเนี่ยให้ความสนใจหารือความร่วมมือด้านธุรกิจ แล้วก็การลงทุนทั้งภาครัฐและเอกชนในประเทศไทย โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ร่วมมือกันพิจารณาความพร้อมและความเป็นไปได้ในการขยายความร่วมมือกับประเทศไทย ทั้งนี้นายกได้เชิญชวนให้พิจารณาใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นสำนักงานภูมิภาค และให้การฝึกอบรมนักบินในภูมิภาค
ท่านนายกรัฐมนตรีภารกิจแน่นจริงๆนะคะยังได้มีการพูดคุยกับคู่ค้าประกันภัยด้วย
นี่ความร่วมมือ ฮะ
โดยไปพูดคุยกับบริษัทเจเนอเรลี่ซึ่งเป็นบริษัททำประกันนะคะ ปัจจุบันเนี่ยคนไทยเราถือหุ้นอยู่ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
และก็เข้าใจดีถึงศักยภาพในการเติบโตของตลาดไทย ก็เลยอยากจะให้เขามั่นใจว่าตลาดในไทยเรามันยังเติบโตได้อีกเยอะนะคะ มันอาจจะมีความลำบากอยู่บ้างในการเสนอคณะกรรมการให้มาลงทุนจำนวนมาก เพราะว่าถือหุ้นเพียงแค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ย้ำไปทางบริษัทแล้วว่าหากตลาดมันใหญ่
อืม
ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าแม้คุณจะถือหุ้นเพียงแค่
อืม
สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีผลตอบแทนการเงินที่สูงอยู่ดี และท่านก็เชื่อว่าอุตสาหกรรมด้านประกันภัยของเราจะสามารถเติบโตไปได้ไกล ก็ขอให้บริษัทนั้นกลับไปคิด และก็คาดหวังที่จะมาลงทุนในไทยเราเพิ่มมากขึ้นค่ะ
นอกจากนี้นายกยังพูดคุยกับผู้บริหารบริษัทยานยนต์นะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าสิงห์มอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักดูคตินะ
ใช่เลยค่ะ
อ่านี่ไปคุยกับผู้บริหาร
อืมยิ่งคนชอบขับขี่บิ๊กไบค์เนี่ยค่ะรู้จักอย่างดีเลย
ใช่ครับ ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่แพงอ่ะ <laughs> ก็พูดคุยกับผู้บริหาร แล้วก็น่ายินดีนะฮะ คือ ได้เชิญชวนให้มาลงทุน นะครับ เกี่ยวกับ รถไฟฟ้า
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในประเทศไทยด้วย นะ คือตอนนี้รัฐบาลเนี่ยนอกจากฟอร์มูล่าวันเนี่ยก็จะไปดูเรื่องฟอร์มูล่าอีที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ แล้วก็จะนำมาแข่งขันที่เชียงใหม่ปีหน้านี้ละ
ค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีเรียกว่าภารกิจมากเลยนะคะสำหรับการเดินทางไปเยือนต่างประเทศ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ เสร็จจากยุโรปแล้วทั้งฝรั่งเศสทั้งอิตาลีแล้ว เดี๋ยวท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางต่อไปที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย มีการประชุมนิเคอิฟอรัมนะคะก็จะมีการพูดคุยเรื่องธุรกิจกันด้วย
ครับ